เบิ่ง สิได้ไปไสบ่ล่ะบาดนี้เบิ่ง เบิ่งติล่ะ เบิ่งเอา เบิ่ง หม่นอยู่นี่ล่ะ งึดหลาย คันยับ อั่น จับยับออกร้องเดะบัดนี้ เบิ่งเด้อ นั่น นั่น เอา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 นอนหั้นนอน นอนนี่ล่ะ นอน นอน เออ นอน เบิ่งติล่ะ เอา นอน เอา เออ เอา นอนนอนนอน อืมอืม อืม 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 เอาไป ไป ไป ไปไสเอา ไป ไป อืม นั่นล่ะ นอนหั้นล่ะ จักแม่นมึงโพด หือ หือ อืม หลับบัดนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย จั่งใดสิหนีจากนี่ได้บาด ไปไสก็บ่ได้บาด หม่นไป เอาหม่นไป เอา หือ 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 เอานอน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  บ่กวนแล้วบ่กวนแล้ว นอน นอนซะ นอน นอน อื้อ อีห่ามึงเอ้ย